สนับสนุนโดย Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom นะครับ ซึ่งวันนี้ฮะเราอยู่กันที่งานนี้เลยครับ AMD FirePro Cloud Solution ครับ ซึ่งงานนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง 3 เจ้านะครับ ก็คือ Devas Natural AMD และก็ Sapphire นะครับ งานนี้นะครับเป็นการพูดถึงเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เขาเรียกว่า Cloud Solution สำหรับสาวก Workstation น่าจะดีใจกันไม่น้อย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่อง Workstation หลาย ๆ เครื่อง คุณมีเครื่องแรงเครื่องเดียวอยู่ที่บ้านของคุณนะฮะหรือว่าที่สำนักงานของคุณออฟฟิศคุณ เวลาคุณเดินทางไปไหน คุณใช้เดสก์ท็อปที่มีณตอนนั้น หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตใกล้มือคุณ ล็อกอินรีโมทผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามาที่ยังเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเครื่อง Workstation ของคุณนะครับคุณก็เหมือนกับว่าได้ใช้งานเครื่องแรงๆได้เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่อง Workstation แรงๆหลายเครื่องนะฮะก็คือมีคอมใกล้ตัวตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นล็อกอินรีโมทเข้ามานะครับก็เหมือนกับว่ามีเครื่องแรงๆหลายที่หลายเครื่องแล้ว แล้วก็ใช้ได้หลาย user ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในงานนี้เนี่ยมีสื่อเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงเราด้วย ThxCom ตรงนี้นะฮะตามที่บอกครับ เดี๋ยวเราจะมีให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานอะไร ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานของใคร ถ้าเรารู้เราจะตามไปดูครับ นี่คืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ System ตัวนี้ใช้ FirePro W 9001 นะครับหรือว่า 9100 1 การ์ดเท่านั้นนะครับ แต่การรันหรือว่าการทำงานตอนนี้รัน 2 โปรเจกต์นะครับ 2 โปรแกรมพร้อมๆกันนะฮะตอนนี้ทางทีมงานได้ลองเล่นโชว์นะครับว่าการปรับการ preview นะครับ เห็นไหมฮะว่า movement ของตัวโปรเจกต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็ smooth ครับอันนี้ส่งผลมาจากตัวการ์ด W 9001 ด้วยนะครับแล้วก็ System โดยรวมทั้งหมดด้วยนะครับหลายๆคนนะฮะที่อยู่ในสำนักงานหรือว่าออฟฟิศใหญ่ๆอาจจะเฉยๆเฮ้ย system แบบนี้คุ้นเคยกันดี แต่สำหรับ user หรือว่าคนที่นั่งทำงานอยู่ที่บ้านนะฮะอาจจะแบบเฮ้ยตื่นเต้นเฮ้ยรู้สึกดีนะครับเพราะว่าการที่ทำงานได้ลื่นไหลแบบนี้ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่มันก็ส่งผลในด้านที่ดีนะครับถ้าเกิดคุณรับงานรับโปรเจกต์มาเนี่ยโปรเจกต์10 ล้าน 20 ล้าน คุณมีเครื่องแบบนี้ งานคุณก็เสร็จเร็วงานคุณก็ออกมาดีนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับน่าสนใจมากฮะ ตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสักกรินดวงจันโชตินะครับหรือว่าพี่ต้าของเรานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Devas Natural สวัสดีครับพี่ต้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมอยากจะให้พี่ต้าพูดถึงว่า ภาพรวมโดยงานภาพโดยรวมของงานในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ครับภาพรวมของงานวันนี้นะครับก็เป็นอย่างที่เราเห็นก็คือว่าเป็น
ครับ
Deva Natural ร่วมกับ AMD แล้วก็ร่วมกับ Sapphire นะครับซึ่งเป็นผู้จำหน่ายรายใหญ่ของ AMD เลยเหมือนกันก็คือว่าวันนี้เราเอาเทคโนโลยีมาโชว์กันให้เห็นว่าตอนนี้ Cloud เนี่ยมันเข้ามาสู่ทุกตลาดละ
ครับ
อย่างที่เราเคยบอกว่ามีแค่ username กับ password ก็เข้าไปใช้ได้แล้ว
อืม
อย่างนั้นตอนนี้ก็คือว่าเราเตรียมไว้ให้ทั้งทุกระบบละ คือถ้าใครอยากใช้ว่าเอ้ยผมยืมโน้ตบุ๊กเก่าๆแล้วผมยืมรีโมทเข้าไปใช้เนี่ยแล้วโน้ตบุ๊กผมจะกลายเป็นเครื่อง
ครับ
workstation ได้ไหมเป็นเครื่อง PC แรงๆได้ไหมเนี่ยอันนี้ต้องมาลองดูเพราะว่าระบบนี้เสร็จเรียบร้อยละครับ
อืม โอเคก็คือ เราอยู่ที่ไหนก็ได้ใช้เครื่องอะไรก็ได้นะครับรีโมทเข้ามายังเครื่อง
ใช่ ใช่ฮะ
Workstation ของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ทำได้เลย
ใช่ครับมันก็เป็นระบบคลาวด์ก็คือว่าก็คือใช้กันจากที่ไหนก็ได้นะครับใช้กันที่ไหนก็ได้แล้วก็มันก็เป็นระบบที่คนเขาชอบกันเพราะมันก็ช่วยในการเรื่องบริหารจัดการนะฮะสมมติว่าถ้าเกิดแทนที่สมมติว่าบริษัทหนึ่งมี50ไซต์งานไซต์งานละ2เครื่อง
อืม ครับ อือฮึ
นะครับแทนที่เขาจะเอาแบบเครื่องคอมไปตั้งไว้ตามไซต์งานเยอะแยะหมดแล้วก็ใช้บังไม่ใช้บังไม่รู้ใครใช้บังอะไรเงี้ยเขาก็เอามาไว้ส่วนกลางซะแล้วก็เปลี่ยนกันใช้มันก็จะประหยัดทั้งค่าเครื่องค่าซอฟต์แวร์ค่า
ครับ
license การบริหารจัดการก็ง่ายเรื่องระบบ
อืม
Security ก็ง่ายเพราะเครื่องถูกเก็บไว้ในห้องอย่างดี
ครับ
นะครับเรื่องความปลอดภัยอะไรก็สูงนะครับแล้วที่สำคัญคือใครจะมาใช้ก็แบ่งๆกันใช้ได้จากที่100เครื่องจะใช้ได้แค่50ไซต์งาน
ครับ
ไอ้100เครื่องเนี่ยอาจจะแบ่งให้กับแบบเป็นหลายร้อยไซต์งานใช้งานได้
โอเค
ครับ
ครับทีนี้ในเรื่องของตัวการ์ดนะฮะที่เป็นตัวใหม่ของ
ครับ
AMD FirePro
ครับ
มีตัวไหนบ้างนะครับเอาตัวใหญ่ก็ได้ที่น่าสนใจ
ก็ FirePro ก็คือรุ่นใหม่นี่ก็คือเปิดตัวเกือบหมดนะฮะก็คือไล่ตั้งแต่ ที่ลงท้ายตัว 2001 4100 นะครับ
นะฮะ
5,100 7,100หรือตัวท็อปสุดนี่คือเขาก็จะเปิดตัวมาแรงมากนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าดูกันเฉพาะแรมนี้ก็16 GB 16 GB แล้วนะเรียกว่าเกือบจะเท่าหรือว่าจะเยอะกว่า
ครับ 16 กิก
PC ทั่วไป
ใช่แรมเครื่องด้วยซ้ำไป
ใช่ตัว 9,100 รองรับ 6 จอความละเอียดที่ 4K
4K ทั้ง6จอ
ทั้ง 6 จอด้วยนะครับเผื่อถ้าเกิดใคร ต้องการ solution หรือความละเอียดสูงๆก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับก็คือไม่ใช่แค่แสดงผลนะครับก็สามารถประมวลผลด้วยนะครับ
ครับทีนี้อยากจะลองเล่นอยากจะลองทดสอบเครื่อง
ครับ ครับ
นะครับว่าแรงขนาดไหนพอกับโปรเจกต์ของเขาไหมที่ไหนครับพี่ต้า
ครับ ก็ที่อยู่ของเรานะครับที่ออฟฟิศเรานะครับ Deva Building นะครับสุขุมวิท 101/1 นะฮะต้องย้ำว่า/1 นะฮะก็จะได้มาถูกนะครับตรงนั้นก็คือจะมีเครื่องให้ลองให้ทดสอบ เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับก็คือไม่ว่าจะ สนใจยี่ห้อไหนเกี่ยวกับการทำงานก็คือเราก็มีเครื่องนะฮะเซตไว้ให้แล้ว ก็คือข้อดีก็คือถ้าเกิดมาใช้กับเราเนี่ยฮะก็สามารถมั่นใจได้เลยว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องซื้อคอมเกินความจำเป็นนะฮะเราก็คือเอางานจริงมาทดลองได้เลยนะครับ แต่ถ้าสนใจซื้อของเราเนี่ยตอนนี้คือเราก็จำหน่ายกันทั่วประเทศนะครับ ทุกร้านชั้นนำมีของสินค้ากลุ่มของ AMD FirePro ครบแล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลย แล้วก็ส่วนสนใจข่าวสารเนี่ยก็มีติดต่อทาง Deva Natural นะครับ แล้วก็มีออกข่าวไปด้วย แล้วก็ทาง ThxCom นะฮะเราก็มีการส่งสินค้าทดสอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทาง ThxCom เนี่ยก็รีวิวอย่างดีแล้วก็ละเอียดนะครับยังไงก็ติดตามได้ทั้ง2ที่นะฮะทั้งทางเราเองด้วย แล้วก็ ThxCom ด้วย แล้วก็จะส่งสินค้าให้ทางแฟนๆของ ThxCom ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคในวันนี้ก็ขอบคุณพี่ต้ามากนะครับที่ให้ข้อมูลกับเราแล้วก็จัดงานดีๆแบบนี้
นะครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคขอบคุณพี่ต้ามากครับสวัสดีคร
ได้ครับ ครับงั้นขอบคุณครับ สวัสดีคัรับ
บ ครับเดี๋ยวงานหน้าจะมีอะไรให้อัปเดตกันบ้างติดตามพวกเราไว้ให้ดีนะครับกับ ThxCom อย่าลืมฮะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานของใครถ้าเรารู้เราจะตามไปดูสวัสดีครับ